ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลย Valorant Mobile นั่นเองครับผมหลังจากที่รอกันมานานสำหรับ Valorant Mobile ตอนนี้ก็เปิดให้ทุกคนสามารถเล่นได้แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้มันต้องใช้สิทธิ์ในการเข้าเล่นนะครับผมก็เคยได้สิทธิ์มาช่วงนึงนะครับลองเล่นดูตอนนั้นคือปิงโคตรสูงนะตอนนี้เอาจริงๆก็ยังอยู่แค่ในประเทศจีนอยู่นะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถโหลดได้ง่ายขึ้นคือแบบไม่ต้องมีสิทธิ์ในการโหลดอ่ะเราเข้าไปโหลดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Android ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเป็นลิงก์ของ Riot เองนะครับไม่ต้องห่วงแต่ว่ามันจะโหลดมาเป็น APK นะครับเราก็ทำการติดตั้งแล้วก็กดเข้าล็อกอินเกมได้เลยล็อกอินผ่าน WeChat นะครับผมแล้วก็รู้สึกจะอีกอันนึงจะเป็น QQ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมล็อกอินผ่าน WeChat นะครับส่วนถ้าใครถามเรื่องการสมัคร WeChat ผมบอกตรงๆว่าจำไม่ได้ผมสมัครไว้นานมากนะครับสมัครมาเพื่อรับสิทธิ์ Valorant นี่แหละตั้งแต่ปีก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจจนลืมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์TikTok ไว้ให้เป็นช่องนึงเหมือนเขาจะสอนวิธีการสมัครอยู่นะครับผมวิธีการโหลดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับส่วน iOS เห็นว่าต้องมุด store ของประเทศจีนนะครับผมไม่รู้วิธีมุดนะแต่ถ้าใครใช้ iOS ก็น่าจะรู้วิธีนะครับเขาแนะนำว่าให้สมัคร ID Apple เนี่ย Apple ID ใหม่นะครับเพื่อที่จะไปโหลดเกมนั่นเองนะครับมาพูดถึงความรู้สึกแรกที่ได้ลองเล่นเกมตอนนี้นะครับผมคือมันเล่นไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับผม ไม่ยากในที่นี้คือผมมีประสบการณ์เล่นเกมมือถือมาค่อนข้างเยอะในช่วงหลายปีที่แล้วนะครับผมก็พวก Crysis Action พวก Crossfire พวก PUBG Mobile อะไรเงี้ยการที่เอานิ้วชี้ไปจิ้มจิ้มยิงๆเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยแปลกนะครับ ก็คือเคยทำมาแล้วนะครับใครที่เล่นเกมมือถือพวก PUBG Mobile แล้วก็น่าจะเคยกันมานะครับผมแล้วก็ที่ไม่ง่ายเลยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยตามที่พูดครับปิงสูงมากนะครับ200 300 400นะครับยิงทีโคตรดีเลยบางที ยิงไปแล้วเนี่ยเดินหนีไปเลยก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวสักพักเขาก็ตายเองนะครับถ้าเรามั่นใจว่ายิงโดนอะไรเงี้ยแล้วก็พวกการเล็งการจำจุดกด skill ในช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมึนๆหน่อยนะครับก็จะใช้ skill ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่โดยเฉพาะตัวที่ต้องแบบกด skill เร็วๆอย่างพวก กระโดด raise dash ของ Jett อะไรเงี้ย updraft อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่พริ้วเท่าคนที่เล่นในคอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นไปสักพักเนี่ยถ้าเรามีความชินเราก็จะตั้งปุ่มให้มันกดง่ายขึ้นนะเราก็จะน่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับยิ่งตัว smoke แบบ Brimstone เนี่ยคือมันต้องจิ้มจิ้ม map ใช่ไหม โหใครนิ้วใหญ่แบบผมนะจิ้มโคตรยากเลยนะครับคือจิ้มให้โดนจุดก็คือโอเคแล้วอะแบบไม่มีหรอกครับแบบ smoke ให้ตรงขอบอะไรเงี้ยโอ้โหยากจัดนะครับส่วนเรื่อง gameplay ของ mobile นะครับเกมจะจบเมื่อสกอร์แตะที่8นะครับฝั่งไหนได้8ก่อนคือฝั่งนั้นชนะนะครับแล้วก็สลับฝั่งเนี่ยราวที่8นะครับก็คือจะมีสกอร์ 8-0 7-1 6-2 5-3 4-4 ประมาณเนี้ยก็คือสกอร์รวมได้8นะครับมันก็จะสลับฝั่งให้นะครับผมก็ถือว่าเล่นจบเร็วดีนะครับที่ผมเล่นมานะส่วนการดำเนินเกมเนี่ยก็เหมือน PC เลยนะครับก็วาง spike กับ กันไม่ให้มาวางเงี้ยแต่ว่ามันจะแตกต่างหน่อยก็คือ มันจะดันมายิงกันวิ่งเข้าหากันเพื่อยิงกันนะครับไอ้ฝั่งบุกเนี่ยก็จะวิ่งเข้า site ใช่ไหมไอ้ฝั่งที่กันอยู่มันก็จะวิ่งเข้าไปแบบ หากันยิงกันให้ตายจบๆตั้งแต่แรกๆเลยอะไรมาเนี่ยที่ผมเจอมานะ
守方获胜。
น้อยเกมที่มันจะค่อนข้างที่จะแบบมารับใน site อย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ฝั่งบุกดีหน่อยคือเป้าหมายหลักๆคือวิ่งเข้าไปใน
在点。
site เพื่อ plant อยู่ดีแต่บางทีเพื่อนก็ไม่ plant นี้ก็มีนะครับก็คือวิ่งยิงกัน อลหม่านอะเหมือน deathmatch นะครับแต่อาจจะด้วยเพราะแบบว่ามันเป็นเกม mobile อะหลายๆคนเขามาเล่นด้วยที่แบบว่าไม่เคยเล่นใน PC มาก่อนเขาก็จะเล่นกันประมาณนี้ถ้า rank สูงขึ้นกว่านี้ผมคิดว่ามันก็จะเป็นพวกที่เคยเล่นวาโลในคอมมาแล้วก็จะเข้าใจหลักการเล่นการยิงอะไรพวกเนี้ยเขาก็น่าจะคมขึ้นตึงขึ้นครับสำหรับพวก rank สูงๆนะผมก็ได้แค่ rank bronze นะครับส่วนเรื่อง map นะครับเท่าที่ดู map เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับหลังจากที่ในตัวอย่างที่เคยปล่อยมาก่อนนั้นเนี่ยมันจะเป็น map แบบเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยบรายหรือพวกบรีซอย่างเงี้ยก็จะเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่แต่ที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับก็คือเป็น map เดียวกับ PC นั่นเองนะครับแรงดีดปืนนะครับ mobile เนี่ยน้อยกว่านะครับวิ่งยิงค่อนข้างง่ายแล้วก็คุมปืนค่อนข้างง่ายนะครับอีกอย่างคือมันมี gyroscope เข้ามาช่วยด้วยนะครับแต่ว่ากว่าที่ผมจะหาวิธีเปิดได้เนี่ยคืองมกันสักพักหนึ่งอะส่วนตัวผมคิดว่าเล่นสนุกแล้วก็เล่นจบไวเล่นง่ายดีนะครับแต่อาจจะเพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยมันเป็น rank ใหม่ด้วยมือใหม่อะไรเงี้ยมันอาจจะเล่นกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบ rank สูงอาจจะแบบตึงไปแย่อย่างเงี้ย น่าจะใช่นะครับที่ผมเคยเห็นเขาเล่นกันนะยังไงผมก็รอเกมเปิดเป็นแบบ global อ่ะคืออยากเล่นแบบมีภาษาแบบ หลายๆภาษาเหมือนเดิมอ่ะ
攻方获胜。
อังกฤษหน่อยก็ได้เอาตรงๆอ่ะคืออยากเล่นง่ายกว่านี้นะครับ ส่วนใครที่อยากลองก็ตามนั้นเลยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับ Android ถ้าเครื่องไหนเข้าไปแล้วเล่นไม่ได้ก็อาจจะมือถือไม่รองรับนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนอยู่ว่ามือถือไม่รองรับนะครับแต่ว่ามือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะรองรับกันหมดแล้วนะครับ